Minta perhatian para pelanggan
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะพามาเดินตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
Telefon dan
ซูเปอร์มาร์เก็ตเอ่อ ที่เขามีสินค้าขายของ
sebelum masuk ke dalam pasaraya.
เป็น ว่า
Anda juga diwajibkan memakai topeng muka. Sila berdiri di atas kotak merah yang telah disediakan semasa membuat pilihan barang dan berdiri di atas garisan merah semasa beratur. Serta jarakkan diri anda satu meter dari pelanggan yang lain. Keutamaan diberikan kepada warga emas dan ibu mengandung apabila yang membantu. Sekian, terima kasih. Minta perhatian para pelanggan yang dihormati. Anda diminta mengisi nama, nombor telefon dan suhu di dalam buku kehadiran pelanggan ataupun scan Q R code sebelum masuk ke dalam pasaraya. Anda juga diwajibkan memakai topeng muka. Sila berdiri di atas kotak merah yang telah disediakan semasa membuat pilihan barang dan berdiri di atas garisan merah semasa beratur.
แตงกวา แครอท
Serta jarakkan diri anda satu meter dari pelanggan yang lain. Keutamaan diberikan kepada warga emas dan ibu mengandung apabila yang membantu. Sekian, terima kasih.
ถั่ว ขิง มะนาว กล้วย อันนี้แผนกปลาของสดนะคะ ปลา คือปลาอาหารทะเล นี่จะเป็นซีฟู้ด ซีฟู้ด ซื้อไก่ที่นี่เขามีบริการสับให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นอาหารแห้งนะคะ อาหารแห้งซูเปอร์มาร์เก็ต ของแห้ง มีเห็ดด้วย น้ำตาล สารพัดถั่ว สารพัดถั่วนะคะ ถั่ว สาคู สาคูก็มีพี่น้อง เมล็ดสาคูก็มี สีขาว สีเขียว สีขาว สีเขียว อันนี้น่าจะเป็นอะไรนี่ อันนี้เขาเรียกอะไร น่าจะเป็นลอดช่องไหมเนี่ย ลอดช่องไหม โบโบ ซื้อ น่าจะเป็นลอดช่อง สารพัด ของสดของกินของใช้นะคะ โซนนั้นจะเป็นหัวหอม หัวหอม อันนี้ถั่ว นี่จะเป็นปลาเค็ม ศูนย์รวมปลาเค็ม ศูนย์รวมปลาเค็มนะคะ อันนี้ก็เป็น ปลาพี่น้องแผนกปลา แผนกปลาเค็ม ปลาเค็มนี่คือตลาดปาซ่ามาร์เก็ต ปาซ่ามาร์เก็ตของอ่ามาเลเซีย มาเลเซียแถวแถวบ้าน แถวแถวบ้านเมียผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะ แต่ละรุ่นแต่ละ จะมีราคาแตกต่างกันไป นะคะ แต่ละไซส์แต่ละเกรด แต่ละไซส์แต่ละเกรดไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะคะ มีเยอะแยะเลย มีเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปลาอินทรี ปลาอินทรี ปลาอินทรีเหมือนบ้านเรา ปลาเค็มปลาอินทรีเหมือนบ้านเรา ปลาอินทรีเหมือนบ้านเรา อันนี้เป็นปลาอะไรนี่ อีกันตำบัง ตำบัง ไม่รู้อะไรตำบัง นี่คือคือ นี่คือวุ้นเส้น วุ้นเส้น วุ้นเส้น ซื้อวุ้นเส้นไปย่ำวุ้นเส้น ราคาเท่าไหร่ สามเหรียญสี่สิบเจ็ด สามจุดสี่เจ็ด ก็คือ สามสิบสี่บาท ถ้าเป็นเงินไทยก็สามสิบสี่บาท อ่า อันนี้ก็เป็นอะไรนี่ โกโรโปโซตง ข้าวเกรียบปลาหมึก ข้าวเกรียบปลาหมึก ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ไม่เอา อ่า นี่คือ
Minta perhatian Pelanggan yang dihormati, anda diminta mengisi
อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมนะคะ หัวหอม หอมกระเทียม นี่นะคะ ของแห้งของอะไร นี่คือตลาดใกล้ๆบ้านนะคะ
Anda juga diwajibkan
อันนี้ก็จะมีอะไรนี่คืออะไร
Sila berdiri di atas
น่าจะเป็นข้าวเหนียวดำ
yang telah disediakan
ข้าวเหนียวดำ
pilihan barang
ถั่วเหลือง ถั่วเหลือง แกะเป็นซี่
serta
ถั่วเหลือง ถั่วสารพัดถั่ว ถั่วเขียวก็มี
Keutamaan
สารพัดถั่วนะคะ
warga emas dan ibu mengandung amatlah dihargai.
อืม สารพัดถั่ว
Sekian, terima kasih. Minta perhatian para pelanggan yang dihormati. Anda diminta mengisi nama, nombor telefon
โอเค นี่มาดูปลาปลาแห้ง
kehadiran pelanggan
ปลาแห้ง ปลา
sebelum masuk ke dalam pasaraya.
ปลาหมึก ปลาหมึกก็มีได้พี่น้อง ปลาหมึกเท่าไหร่ ยี่สิบแปด ราคา ยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์
Merah yang telah disediakan
สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ ราคา อันแบบนี้เขาซื้อไปทำต้มซุป
Serta jarakkan diri anda
แต่เมียผู้ใหญ่บ้านอินเดียกินบ่เป็นแบบนี้จ้ะ รับประทานไม่เป็นนะคะ
kepada warga emas
รับประทานไม่เป็น เดี๋ยวเรามาดูนี่
Sekian, terima kasih.
นี่ก็คือหลากหลาย หลากหลายข้าวเกรียบพี่น้อง ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบมีแบบหลากหลายสาย มีหลายสี สีสันตะการตามาก สีสันตะการตามาก นี่นะคะ นี่คือข้าวเกรียบ น่ากินหรือน่ากลัวก็ไม่รู้ เพราะสีมันสดใสเหลือเกิน โอเคพี่น้อง ถ่ายให้ดูนี่คือสูข้าวเกรียบนะคะ ข้าวเกรียบ อันนี้แผนก อันนี้แผนกมันฝรั่ง มันฝรั่งหัวหอม หัวหอม หอมเล็กหอมใหญ่กระเทียม กระเทียม กระเทียมเล็กกระเทียมใหญ่ โอเค มาตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว สารพัดก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่ นี่เส้นหมี่ เส้นหมี่ สารพัดเส้นพี่น้อง อันนี้คือตลาดใกล้ๆบ้านนะคะ ตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้าน มาหาซื้อของกินพี่น้อง เอ็ม ซี โอ เราออกไปไหนไม่ค่อยได้ ออกมาก็ต้องใส่หน้ากาก ผักก็จะมีเหมือนบ้านเราก็มี บ้านเราทั่วทั่วไปก็มี อันนี้มัน อันนี้มัน มันอะไร มันเทศ มันเผา มันเผาบ้านเรา ขมิ้น ข่าขิง พริก โอเคพี่น้อง กล้วย นี่คือผลไม้ ผลไม้ มะม่วง มะละกอแอปเปิ้ลหลากหลายผลไม้หลากหลาย นะ ก็จะมีแตงโม แตงโม แตงโมราคาหนึ่งจุดเก้าเก้าประมาณ หนึ่งกิโลประมาณราคายี่สิบบาทบ้านเรา ยี่สิบบาทบ้านเรา ไข่เค็ม ไข่เค็มตะโลมาซินตะโลมาซิน นี่ของโฟเซน นี่ไข่ เห็ดเห็ดก็มีได้พี่น้องเห็ดก็มีถั่วงอก เต้าหู้ นี่ โอเคพี่น้อง เมียพยาบาลก็จะไปหาซื้อของก่อน ไปหาเลือกของว่ามันมีอย่างมั่ง เมียผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้บักเฟืองก็มีพี่น้องมะเฟืองก็มี มะเฟืองก็มีมะขามหวานกันก็มี มะขามหวานก็มี มะขามหวาน พันสีทองโอ้ราคาเท่าไหร่เก้าจุดเก้า เก้าจุดเก้าก็คือประมาณราคาหนึ่งร้อยถ้าเป็นเงินบ้านเราก็ราคา ถุงละหนึ่งร้อยถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าเป็นราคาบ้านเราก็ถึงหนึ่งร้อยบาท มีบักมี่บักมี่ก็มีนะคะนี่คือขนุนบักมี่ บักมี่เท่าไหร่หก หก หกจุดเก้าเก้าก็คือเจ็ดเหรียญเจ็ดสิบบาทบ้านเรา ราคาเจ็ดสิบบาทบ้านเรา เจ็ดสิบบาทบ้านเรา นี่คือของแห้ง โอ้ บักเฟืองบักเฟือง บักเฟืองสี่สี่สี่จุดสอง สี่สิบสองบาทสี่สิบสองบาท โอ้เดินมาบอบักขามหวานเดี๋ยวต้องซื้อมะขามหวานละ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเมียพยาบาลสิไปช้อปปิ้งหาซื้อของก่อนหาซื้อของหลายๆอย่าง เพราะว่ามาทำงานด้วย นี่ดูยูนิฟอร์มยูนิฟอร์มมาทำงานด้วย แล้วก็มาหาซื้อของด้วย เพราะว่ามันเขาปิดไม่ให้ออก มาบ่อยๆ เราก็ต้อง save ตัวเอง โอเคนะพี่น้องเนาะหายังไงกับพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ โอเคหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีทุกๆคนหวัดดี เอฟ ซี เด้อหวัดดีจ้า